สวัสดีครับมาพร้อมกับพี่เอ๋ยแล้วครับวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปคำถามกวนทีน อี พี ห้าแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมจะทำ อี พี หกนะครับเป็น ตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เล่นกันเลย ปีอะไรมีหลายสีคำถามเดิม อ๋อปีโป้ปีโป้ อืม เยี่ยม พระอะไร เด็กไม่ ควรเล่นเด็ดขาด พัน พระพระนันพระนัน พระนัน พระนันบ้านเองดิ พันโอ้ อันนี้ จะได้เกิน ห้องอะไร ไม่ต้อนรับคนจีน ห้องรับแขก ห้อง ห้องรับแขกมันก็ต้องรับคนจีนได้สิ ผมผมนึกถึงคำถาม ผมนึกถึงคำถาม ผมคิดถึงผมนึกถึงคำถามทั่วไปเลยนะครับ ทำไมคนตาบอดถึงสามารถข้ามถนนได้ ไม่รู้ มีบ้าหรือเปล่า เพราะตาบอดสี ตาตาบอดข้างเดียวมันจะข้ามถนนได้ยังไง โอ้ เกลียนเกลียนจริงๆ ทำไมเกถึงเป็นครูไม่ได้ เพราะเกสร เกสร โหเกสรบ้าดิเกสรที่มันเป็นน้ำหวานไม่ใช่หรอ แต่มันเป็นแบบเนี้ย เกลียนจริงๆ เดือนแรกมีบ้านเดือนที่สอง สอง มีรถเดือนที่สามมีอะไร มีนามีนาคมดิครับ อืม เออนั่นแหละมีนาคม ต้นอะไรออกลูกเป็นแมวต้นตากูลแมว ได้ได้เดี๋ยวจัดให้จัด ชามเขียวความเช้าชามกว่าค่ำ ชามเทกว่า ข่าวในเวลาใด ไม่รู้ <laughs> ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับ เย่ อิ่มในญี่ปุ่นเขียนว่าอะไร อิ่มจัง ได้ได้ แมลงอะไรชอบบอกรัก ต่อ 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 ฉัน <laughs> กาอะไรสนุกการ์ตูน ได้ได้ สัตว์อะไรตายแล้วไม่เหม็น เพิ่งเพิ่งเพิ่งเหม็นเพิ่งไง Yeah. อะไรทำให้รถติด กระจกเพื่อนบัวกุญแจ บัว เพื่อน <laughs> นกอะไรเสียงดังที่สุดนกหวีด ได้ได้ อะไรเอ่ยชื่อ ชื่อดำตัวขาว ปลาหางดาบ อ้าว ปลาหมึกไม่ใช่ ปลาหางดาบไม่ใช่เหรอ พริกอะไร มีนิ้วชี้ พริกอะไรเอ่ยมีนิ้วชี้ พริกสีฟ้า พริกสีฟ้า คำถาม กางเกงสิบสองตัว ขอโอ้ กางเกงอะไรใส่พร้อมกันสิบสองตัวกางเกงสิบสองตัว ทำไม ทำไมรับปริญญาสิ ถึงเสียงดังมาก เพราะมีคนมีคนเยอะ อ้าว ไอชาติ อุ้ย มาอะไร สุภาพที่สุด มาครับ ผมถือคำถามจากชีวะเลยนะครับ ขับรถไปไหนอันตรายที่สุด โอ้คำถามเดิมคำถามเดิมไปชน ทำไมแม่ชอบนั่งนั่งรับพระรับพรอยู่หน้าตู้เย็น มะเขือเทศ มะเขือเทศ ได้ได้ชัด ทำไมคนจีนถึงห้องรก เพราะอูชอบซื่อ ก่อนเป็นพยาบาลต้องเป็นอะไรก่อน เป็นพยาตูม เป็นทำไมอยากพยาตูม เสียงนาฬิกาหรือ ไม่มีแล้วครับเสียงนาฬิกา เมล็ดคำถามสุดท้ายเม็ดอะไรไม่เหลือแล้ว เม็ดแมงลัก <laughs> ฮะ โอ้ เม็ดแมงลักเขาหลอก แค่นี้ก่อนนะ เอาละครับสำหรับแค่นี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ